ครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ โดยใช้แผงโซลาร์เซลล์จำนวนหนึ่งแผงนะครับทำงานร่วมกับกล่องอัจฉริยะนะครับ ในการควบคุมการทำงานนะครับ โดยที่จะสามารถ ตัด ไฟการทำงานทันที ถ้าน้ำแห้งบ่อ หรือถ้าน้ำเต็มถังก็จะหยุดทันทีนะครับ พร้อมการบริหารจัดการพลังงานนะครับ ให้เหมาะสมกับปั๊มนะครับ ซึ่งเป็นปั๊ม submerse ที่ออกแบบมาโดยเฉพาะนะครับ โดยงานวิจัยของบริษัทไทยนิปปอนเทคโนโลยีจำกัดนะครับ เราทำการสูบน้ำบาดาลนะครับ จากบ่อลึก ห้าสิบเมตรนะครับ เพื่อเอาน้ำขึ้นมา เก็บในถังนะครับ ตอนนี้ น้ำไหลอยู่นะครับ ในระดับปริมาณน้ำชั่วโมงละ หนึ่งพันห้าร้อย ลิตร หรือวันละ หกพัน ถึง แปดพัน ลิตรนะครับ เพื่อเก็บไว้ในถังนะครับ ส่วนหนึ่งเราจ่ายเข้ากับสวนนะครับ เป็นส่วนผสมนะครับ เราสามารถจะจ่ายน้ำให้กับ กล้วยผลไม้ต้นผลไม้หรือว่าการทำพืชพันธุ์สวนต่างๆได้ ในกรณีนี้นะครับ เรายังสามารถที่จะ นำน้ำไปใช้นะครับ กับ ไร่เกษตรนะครับ ตอนนี้เป็นไร่อ้อยนะครับ โดยที่เราสามารถจะ เปิดน้ำไปนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ ปิดวาล์วตัวนี้ น้ำจะไหลไปในท่อนะครับ ตอนนี้เราจ่ายน้ำไปที่ ความไกลของ ท่อน้ำนะครับ ระดับระยะหนึ่งร้อยเมตรนะครับ จ่ายน้ำไปหนึ่งร้อยเมตร ผ่านวาล์วต่างๆนะครับ ตอนนี้ จากถังมานะครับ ผ่านท่อนี้นะครับ ไปที่ ไร่อ้อย ตอนนี้เป็นไร่อ้อยนะครับ โดยที่เรา เดินท่อมานะครับ ที่ความ ยาวท่อนะครับ เลี้ยวตรงนี้ไป ความยาวรวมหนึ่งร้อยเมตรนะครับ หนึ่งร้อยเมตร เพื่อให้จ่ายน้ำให้กับไร่อ้อย ครับ ตอนนี้เราทดสอบ ระบบสปริงเกิลนะครับ ซึ่งเรา ใช้สปริงเกิล ที่ปลายท่อในระยะ หนึ่งร้อย สิบเมตรนะครับหนึ่งร้อยสิบเมตร เราได้ กำลังในการ อัดน้ำ ผ่านสปริงเกิล นะครับในรัศมีนะครับ ห้าเมตรนะครับ สปริงเกิลสามารถทำงานได้นะครับ ทำงานได้ดี ที่ระยะทางจาก บ่อบาดาลนะครับ ที่ระยะบ่อบาดาล นะครับ โดยระยะการที่น้ำเดินท่อมา หนึ่งร้อยสิบเมตรนะครับ ถังอยู่นู่นจุดบ่อบาดาลอยู่ตรงถังสีน้ำเงินนะครับ เราจ่ายน้ำมานะครับ ตอนนี้สปริงเกิลทำงานได้ดีครับนะครับ ตอนนี้ อ่า ตอนนี้เปียกแล้วครับ ครับ นี่แสดงเห็นถึงพลังของปั๊ม submerse ที่เราใช้ในการวิจัย กับผลิตภัณฑ์นี้นะครับ เราทำงานได้จริงครับ ระยะทางหนึ่งร้อยกว่าเมตรนะครับหนึ่งร้อยสิบเมตร อันนี้เป็นการ สูบน้ำโดยตรงมาที่หัวสปริงเกิลนะครับ สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้าสาม สองสองเก้าเก้า บริษัทไทยนิปปอนเทคโนโลยีจำกัด เรารับประกันให้ท่าน สาม ปีครับ ค่าแรงอะไหล่การ service สาม ปี เกิน สาม ปีเราคิดเพียงแค่ค่าเสื่อมของอะไหล่ที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ ชิ้นละไม่กี่ร้อยบาทครับ สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า สาม สอง สอง เก้า เก้า ยินดีให้บริการครับ